ธาตุพนมเขต 1 183 หมู่ 13 วัดพระธาตุพนม ตำบลธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม 48110 8 มิถุนายน 2567 เรื่องโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์คณะสงฆ์ภาค 10 ประจำปี 2567 เรียนเจ้าคณะอำเภอธาตุพนม สิ่งที่ส่งมาด้วยปัจจัยร่วมสนับสนุนโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์จำนวน 4,000 บาท ตามที่สำนักงานเจ้าคณะภาค 10 ได้จัดโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ ประจำสำนักปฏิบัติธรรม ขึ้นในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาค 10 ระหว่างวันที่ 5 ถึง 20 มิถุนายน 2567 รวม 15 วัน และได้กำหนดแจ้งวาระการทำบุญตักบาตร โดยกำหนดให้คณะสงฆ์อำเภอธาตุพนมเป็นเจ้าภาพ ในวันที่ 17 มิถุนายน 2567 ณ ศูนย์กลางคณะสงฆ์ภาค 10 บ้านสร้างนิ่ง ตำบลหนองเมือง อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี และในที่ประชุมคณะสงฆ์อำเภอธาตุพนมครั้งที่ 7/2567 วันที่ 1 มิถุนายน 2567 มีมติประชุมให้ร่วมเป็นเจ้าภาพสนับสนุนโครงการดังกล่าวนั้น ในการนี้คณะสงฆ์ตำบลธาตุพนมเขต 1 ได้ร่วมสนับสนุนโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์คณะสงฆ์ภาค 10 ประจำปี 2567 เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 4,000 บาท รายละเอียดต่างๆ ได้แนบเอกสารมาพร้อมแล้ว ฉะนั้นจึงเรียนมาเพื่อทราบและได้พิจารณาดำเนินการต่อไป เรียนมาด้วยความเคารพพระครูสุตเจติยานุรักษ์ เจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขต 1 รายชื่อ บัญชีรายชื่อวัด ที่พักสงฆ์คณะสงฆ์ตำบลธาตุพนมเขต1ร่วมสนับสนุนโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์คณะสงฆ์ภาค10วันที่ 17 มิถุนายน 2567 วัดหัวบึงทุ่ง บ้านหัวบึง หมู่ 3 ตำบลธาตุพนมเหนืออำเภอธาตุพนมนครพนมพระครูสุวิมลธรรมสถิต เจ้าคณะอำเภอธาตุพนม500 บาท 2วัดพระธาตุพนม บ้านท่าเจริญหมู่ 13 ตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมพระครูสุตะเจติยานุรักษ์500 บาทเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขต1ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธาตุพนม 3วัดราชกิจศิลาเหล็ก บ้าน หัวบึงท่าเหนือ หมู่ 1ธาตุพนมเหนืออำเภอธาตุพนมนครพนมพระครูวิราชศาสนสุนทร500 บาทเจ้าอาวาสวัดราชกิจศิลาเหล็ก 4วัดหัวดอน บ้านหัวดอนใหญ่หมู่ 8ตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมนครพนมพระครูศรีราจารย์ธรรมรงค์ โอ้เพิ่มเตยเป็นนอกเฮียนยาก500 บาท 5วัดดงครามบ้านดงครามหมู่ 12ตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมนครพนมพระมหาไกรศักดิ์วราโภปริญญาธรรม5ประโยค500 บาท 6วัดเทพนิมิตหัวดอนน้อย หมู่ 3อำเภอท่าตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมนครพนมพระประหลัดมนตรีพระพัสโร500 บาท 7ที่พักสงฆ์ป่าสุริโย หัวบึงท่า หมู่ 4ธาตุพนมเหนืออำเภอธาตุพนมนครพนมพระอาจารย์บรรจงถาวโร500 บาท สำนักวิปัสสนาธรรม สำนักปฏิบัติธรรมสวนสมเด็จพุทธาจารย์ ดอนกลางทุ่งหมู่ 9ตำบลธาตุพนมอำเภอธาตุพนมนครพนมพระครูภาวนาวิชยมงคล500 บาท ชยันตัวให้หน่อยครับ
ยันโตโพธิยาโมเลสากยา นังนันติวาลโตเอวังภวังวิชโยโหหิจยาสุจยมังคะเลอปราชิตปัล ลังเกสีเสปัทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคา โตปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยตังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาทินัง
ปทักขินังมโนกัมมังปณิเทเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานรปันตาเทปทักขิเน
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังยิปเมวะสเมจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาอิมินาปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายา อาจาริโยปังการาจมาตาปิตาจยตตาปิยมมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจพระมมาลาอินทาจตุโลกปาลาจเทวตายโมมิตามโนสัจจมัจจตาเอริกาปิจสัพเพสัตตาสุเกโหนตุปุญญานิปปตานิเมสุขังจติวิทังอเปทโวมาตังอิเมนาปุญญกรรมเมนะอิเมนาอุติเสนาจติปะหังสุราเพเจวตันหุปาทานาเสตันทิสัพพเนหินาธรรมยาวานิพานาโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวายสัจจโตภเวภเวอุจุจิตังสติปัญญาสันเตโกริยามินามานาลปันตุโนกาสังกาตุจาริเยสุเมพุทธาอิปะวะโรนาโตธัมโมนาโตวารุตตโมนาโตปัจเจกพุทโธจัสสะโกนาโตตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังฆปันตุมาทัสสะปุญญานุภาเวนะมาโรกาสังฆปันตุมาข้าพเจ้าจะฉันภัตตาหารมื้อนี้ไม่เพื่อเล่นไม่เพื่อมัวเมาไม่เพื่อประดับไม่เพื่อตกแต่งแต่ฉันเพื่อยังอัตภาพนี้ให้เป็นไป และปฏิบัติธรร วันนี้มีโยมมาถวายเพลนะครับ พรุ่งนี้มีโยมมาถวายเพลนะครับ นิมนต์ฉัน